หลายคนคงเจอปัญหานะครับ ออกแบบเว็บไซต์ที่ Canva อย่างดี แต่พอจะเอามาใช้จริง ฐานข้อมูลไม่เพียงพอ หรือบางอย่างก็ไม่ถูกใจอยากจะให้ใช้งานง่าย ๆ ให้คนอื่นได้ใช้งานด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์และแนะนำนะครับ วิธีการนำหน้า Canva ที่เราออกแบบนี้ มาใช้ปรับใช้งานกับ Google Apps Script ยังไงนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราออกแบบหน้าเว็บไซต์ด้วย Canva AI เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทดลองใช้งานหรือดูฟังก์ชันโมดูลต่างๆ ให้ครบถ้วนนะครับ ว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องเป็นที่น่าพอใจเราหรือยัง ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ เราก็จะทำการ Copy โค้ดของ Canva AI ไปใช้งานนะครับ โดยคลิกที่ปุ่มด้านบนนะครับว่าโชว์โค้ดตรงนี้นะครับ ที่มุมขวาขวาเนาะเยื้องๆของขวาหน่อยนะคลิกโชว์โค้ดตรงนี้นะครับ แล้ว Copy โค้ดไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปให้ AI อีกตัวหนึ่งช่วยนะครับ วันนี้ผมขอใช้งานตัว Google AI Studio เนาะก็จะใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ครูเบสอาจจะถนัดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เลยจะมาใช้ตรงนี้นะครับ ก็คลิกที่ Home Chat with Model แล้วก็เลือก Gemini Pro เลยง่ายดีนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งใช้ได้ล้านโทเค็นนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเพียงพอแล้วกับการทำงานในระบบที่ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็จะเริ่มต้นด้วยการบอกให้เขาจดจำโค้ดนะครับ แล้วก็เอาโค้ดมาเลย เอาโค้ดหน้าตามาเลยนะครับ เราก็ป้อนโค้ดเข้าไป ระบบก็จะทำการจดจำโค้ดของเรานะครับ เขาก็จะทำงานของเขาไปแล้วเราก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเขาทำถูกใจแล้วก็กดยกนิ้วโป้งให้นะครับ ถ้าเขาทำงานไม่ดีแล้วก็นิ้วโป้งคว่ำนะครับ เพื่อที่ตัว AI เขาจะได้จำว่าเขาทำแบบไหน แล้วมันโอเคหรือไม่โอเคนะครับ ถ้าไม่โอเคเขาก็จะได้สร้างตัวใหม่หรือหาวิธีการแนวทางใหม่มาให้เราเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องที่ถูกตรงใจเราที่สุดนะครับ ครับทีนี้ระหว่างรอเราก็จะสร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับชีตหนึ่งแล้วก็ Copy ตัว ID Google Sheet ตรงนี้เพื่อที่ว่าเมื่อกี้นะครับเราเอาโค้ดที่เป็นตัวหน้าเว็บนะไปให้ Google AI Studio เขาจดจำโค้ดให้เราแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการสั่งงานให้ตัว Google AI Studio นะครับ ให้เขาทำการเชื่อมชีต Google Sheet แล้วก็สร้างตัว JS ก็คือตัวโค้ดหลังบ้านให้กับเรานะครับ โดยที่ผมก็จะสั่งนะครับว่าผมต้องการใช้งานโค้ดนี้โดยใช้ตืดๆเชื่อมที่ชีตอะไรแล้วก็เอาชีต ID เราใส่นะครับ แล้วก็โดยใช้งานผ่านอะไร google.script.run ผ่านเป็นมาตรฐาน JSON เนาะ แล้วก็อย่าลืมทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่เราสั่งงานอย่าลืมขอโค้ดฉบับสมบูรณ์ที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่ว่าตัว Google AI Studio เนี่ยเขาจะได้สร้างโค้ดทั้งตัว Back End Back End คือหลังบ้านแล้วก็ Front End ที่เป็นตัวหน้า Index ให้เรานะครับ โดยที่มันจะไม่มีการย่อโค้ดหรือตัดทอนส่วนไหนของเราที่ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็คลิกที่ Enter นะครับ เพื่อให้ระบบเขาได้ทำงานนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราคลิกที่ Run Control ไปแล้วนะครับ ตัว Google AI Studio ก็จะทำงานตามคำสั่งของเรานะครับ ก็คือเขาจะสร้างตัวโค้ดที่เป็น JavaScript ก็คือโค้ด JS นะครับ ผมจะในที่นี้ผมขอเรียกว่าสั้นๆว่าโค้ด JS นะเขาก็จะสร้างมาให้เราเลยนะครับ ตามเงื่อนไขที่เราป้อนเขาไปนะครับ เราก็รอสักพักหนึ่งจนกว่าเขาจะทำงานเสร็จนะครับครับ ทีนี้พอ Google AI Studio สร้างโค้ด Google Apps Script ทั้ง Backend และ Frontend ให้เราเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ Copy ตัวโค้ด Backend ก็คือตัวไฟล์ JS แล้วก็ตัว Frontend ที่เป็นไฟล์ Index นะครับ ก็หรือหน้าเว็บเนี่ย ไปไว้ที่ตัว Google Sheet ของเรานะครับ โดยให้เราเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ เลื่อนขึ้นไปหาตัวไฟล์ที่เป็นไฟล์ JS ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่รูปกระดาษ A4 นะครับจะเป็น Copy Code นะครับ แล้วเราก็นำไปวางที่ตัวโค้ดที่เป็นนามสกุล .js นะครับ ครับ จากนั้นเมื่อเราวางโค้ดตัว backend ก็คือไฟล์นามสกุล .js เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา Copy ตัวไฟล์ index นะครับ ก็ไปที่ Google AI Studio เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับที่เป็นหน้า index แล้วก็คลิก Copy to Clipboard แล้วก็มาที่ตัว Google Sheet ของเรานะครับ วางเลย App Script ของเรา เพจลงไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกที่รูปแผ่นดิสนะครับ เพื่อทำการบันทึกตัวโค้ดทั้งหมด แล้วทีนี้เราก็จะมาสร้าง deploy web นะครับ แล้วก็คลิกที่ฟันเฟืองเลือก Web App ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ คลิกการทำให้ใช้งานได้ แล้วเราก็จะอนุญาตสิทธิ์การเข้าถึงนะครับ เลือกอีเมลของเรา เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คลิก allow ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ตัว Google Apps Script จะ deploy เว็บให้เราได้แล้วนะครับ เราก็ลองคลิกที่เว็บตรงนั้นแล้วก็เปิดการใช้งานดูนะครับว่าเป็นยังไง ใส่รหัสที่เราตั้งค่าไว้ในชีตนะครับ เราดูรหัสได้ที่ชีต Google Sheet ของเรานะครับว่ารหัสเป็นตั้งค่าตัวไหนนะครับ นี่ก็ครูเบสก็จะเอาโค้ดของระบบจองวันนิเทศ มาทดลองให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะลองบันทึกข้อมูลก่อนนะครับ ลองจองวันดูซิมันจะใช้ได้จริงไหมมีข้อมูลลงไปใน Google Sheet หรือเปล่านะครับบันทึกสำเร็จนะครับ บันทึกช่วงเช้าจะเป็นสีเหลืองอ่ะดูที่ Google Sheet สิมีนะครับ มีข้อมูลบันทึกจริงนะครับต่อไปแอดมินเนาะแอดมินอนุมัติได้นี่แอดมินอนุมัติสำเร็จ status เปลี่ยนนะครับ เป็นสีเขียวแล้ว เรียบร้อยอันนี้ออกจากระบบ ไหนมาลองเป็นคุณครูดูบ้างนะครับ คุณครูผมก็จะใส่รหัสเข้าไปนะครับ อันนี้ตั้งเองก็เลยจำได้นะครับ Teacher ข้างล่างก็เป็น Teacher 1นะ ใส่ให้เรียบร้อย Enter มาดูซิคุณครูทำอะไรได้บ้าง นี่ปฏิทินเป็นสีเหลืองนะครับ แสดงว่าว่างหนึ่งช่วงเวลา เขียวคือว่าง แดงคือไม่ว่าง เหลืองคือว่างบางช่วงนะครับนี่ ขอจองวันนิเทศอีกหนึ่งคนสิไปเลยกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ เลือกช่วงเวลาเป็นยังไง บันทึกฮึบเรียบร้อยรออนุมัตินะครับ รอให้แอดมินก็คือ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับที่เป็นผู้นิเทศเนาะจะใช้รหัสแอดมินมาอนุมัติการรองรับการจองวันนิเทศนะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนำเสนอการปรับปรุงนำโค้ดจาก Canva AI มาเชื่อมต่อกับ Google Apps Script นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูเบสด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ